สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel วรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะ ขายรถแทรกเตอร์มือ 2 และอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยนะคะ ในการรีวิวรถสวยๆนะ วันนี้เรามีรถสวยๆเข้ามาอีกแล้วนะคะ เป็นคูโบต้า B2140 ค่ะ 21 แรงม้านะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มรีวิวกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ B2140 ค่ะ 21 แรงม้าจากค่ายคูโบต้านะคะ จดทะเบียนปี 60 ค่ะ จดทะเบียนปี 60 อุปกรณ์ 2 ชิ้นมาพร้อมใบมีดหน้าอย่างที่เห็นเลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมโรตารี่นะคะ RX85B ค่ะ ตราช้างนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมเนาะ โรตารี่ RX85B ค่ะ เครื่องอะไรต่างๆ ใช้งานได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ ตามปกติเลยค่ะ คันนี้เดิมๆทั้งคันนะคะ เดิมทุกจุด ไม่ได้ผ่านการรื้อซ่อมทำแกะใดๆนะคะ ซีลไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มนะคะ นี่เราพาดูล้อยางเนาะ ล้อยางสีสันนะคะ กระทะล้ออะไรต่างๆ ก็ไม่ได้ผ่านการทำสีนะคะ สีสันเดิมๆมาจากบริษัทนะ เดี๋ยวเราจะพาชมด้านหลังบ้างนะคะ ระบบ PO หรือว่าระบบไฮดรอลิกนะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ ใช้งานได้ดีเยี่ยมเลย นี่นะคะเป็นโรตารี่ RX85B ตราช้างค่ะ ที่ร้านเราพ่วงให้ด้วยนะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ คันนี้ สวยๆนะคะ 21 แรงม้าค่ะ นี่ให้ชมนะคะ แทรกเตอร์คูโบต้านะคะ เป็นโรตารี่ตาช้างนะคะ ล้อยางอะไรต่างๆ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ยังดูดีอยู่เลยนะคันนี้ ยังดูดีดูใหม่อยู่เลยนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมนะ มีเล่มทะเบียนพร้อมเลยนะคะคันนี้ จดทะเบียนปี 60 ค่ะ เครื่องอะไรต่างๆ ใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ ระบบการทำงานเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ เราจะมีคลิปวิดีโอการขับรีวิวให้ชมนะ อันนี้ให้ดูเบาะค่ะ ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ ไมล์ตอนนี้อยู่ที่ 406 ชั่วโมงการทำงานค่ะ 406 ชั่วโมงการทำงานนะคะ ราคาของคันนี้อยู่ที่ 195,000 บาท อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ส่งฟรีทั่วไทย 195,000 บาท ส่งฟรีทั่วไทยนะคะ ราคานี้ค่ะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0899591339 นะคะ ราคาคุยกันได้นะคะ มาชมรถของจริงที่ร้านได้นะคะ หรือว่าโอนมัดจำมาจอง 1-20,000 ส่วนที่เหลือก็เก็บเงินปลายทางพร้อมรับรถค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหมุน PO PO
แล้วก็เดี๋ยวหมุนล้อหน้าซ้ายขวา หมุนล้อหน้าเออ